สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับรายการนักกีฬาหล่อบอกต่อด้วย ดิฉัน แนท ชนิตาเสือนาคผู้ดำเนินรายการ ข่าวแรกที่เราจะมาพูดกันนะคะทำให้แฟนบอลนี่คือใจหายใจคว่ำกันยกใหญ่เลยค่ะสำหรับกวินที่ได้ประกาศแขวนถุงมืออำลาเมืองทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กวิน ธรรมสัจจานันท์ชื่อเล่นชื่อว่าพี่ตอง เป็นนักฟุตบอลตำแหน่งผู้รักษาประตู ทำผลงานจนออกมาเยอะจนมีฉายาว่ากวินบินได้ กวินได้อยู่สังกัดเมืองทองยูไนเต็ด ตั้งแต่ปี 2551 จนวันประกาศเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพวันที่ 17 มิถุนายน 2567 รวมแล้วประมาณ 16-17 ปี กวิน ธรรมสัจจานันท์ได้ประกาศแขวนถุงมืออย่างเป็นทางการหลังจบเกมชิงชนะเลิศฟุตบอลลิเวอร์คัพ 2566 ในวันที่ 17 มิถุนายน 2567 ซึ่งเป็นนัดที่เมืองทองได้แพ้ให้กับพีทีปทุมยูไนเต็ด 0-1 แมตช์นี้ถือว่าเป็นแมตช์ครั้งสุดท้ายสำหรับวงการฟุตบอลของพี่กวิน ธรรมสัจจานันท์หรือพี่ตองนั่นเองค่ะ กวินได้ใช้เวลาอยู่ในอาชีพฟุตบอลมา 17 ปี โดยเริ่มต้นจากราชประชาต่อเนื่องมาที่เมืองทองยูไนเต็ด รวมถึงมีการค้าแข้งกับต่างประเทศก่อนที่จะกลับเมืองทองเพื่อมาปิดฉากในอาชีพของเขาอีกครั้งในวัย 34 ปี แล้วหลังจากนั้นกวินก็ได้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียส่วนตัวของตัวเอง เพื่อขอบคุณทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นครอบครัว สตาฟโค้ช เพื่อนร่วมทีม สมาคม สื่อมวลชน และรวมถึงแฟนบอล พร้อมระบุว่าถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้เล่นฟุตบอลแล้ว แต่ยังตั้งใจมีส่วนร่วมในวงการฟุตบอลไทยอีกต่อไป และปัจจุบันเจ้าตัวได้เปิดสอนอะคาเดมี่มีชื่อว่ากวินอะคาเดมี่